ป๊าดโถ ตั้งกล้องแทบไม่ทัน เพิ่นมาเฝ้าแต่รถจ้ะ
โอ้พ่อพ่อว่ามันรถพวกลูก
โอ้
ออกออกว่าซั่นออก
โอ้
ได้
โอ้นกยูงตัวนี้
สำคัญ
เพิ่นมาจิกรถ
นกยูง
นกยูงวัดกุดแห่จิกจิกคันไหนออกคันนั้นเลยล่ะ จิกคันใดออกคันนั้น
หมดก้อนนี่เตรถไปปัวปัวอยู่เนาะจดไล่
โอ้ ตัวนี้บ่ค่ะ
ตัวนี้แหละ
ป๊าดโถ ตั้งกล้องแทบไม่ทัน เพิ่นมาเฝ้าแต่รถจ้ะ
โอ้พ่อพ่อว่ามันรถพวกลูก
โอ้
ออกออกว่าซั่นออก
โอ้
ไปไปไปได้แล้วได้แล้วตัวเลข
แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วไปไปลูก
เพิ่นสิให้อีกอยู่ เพิ่นยังบ่ไป
ไปลูก
เพิ่นสิให้ออกว่าซั่น
พ่อบาทนี่เจ้าอันมาวิเคราะห์เลขในบาทนี่พ่อ มาวิเคราะห์ทะเบียนรถให้ฟังอีกแน่
เอาพ่อเว่าบังดูบาท
งวดก้อนนี่เป็นจังไดได้วะ
มันอยู่ขั้นนั้น
ขั้นนั้นดิสูขั้นนั้นสีดำ
ครับงวดนี้เป็นยังไงบาท
หกยังละหก
สองเจ็ดหกเก้า
เออ
ไปยืนยังไกลแถมไม่ได้ยินมา
มันจะ จับตามองรถขั้นเนี่ยห้าห้าสองสี่
เออห้าห้าสองสี่
อาจจะเป็นไปได้สูงอยู่ พ่อก็มักอยู่
ครับ
มักหลายเติบอยู่
ความเป็นไปได้สูงเนาะพ่อ
อืม
อยู่ซื่อๆเพิ่นก็มาเตะรถเลยบ่พ่อ
มัดทุกงวดได้ล่ะ งวดก้อนพ่อก็บอกขั้นนั้น
เตะขั้นใดออก
มันเตะอยู่นั่นเด้นี่นั่นรถขั้นสีดำ
ขั้นนั้น
พ่อว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ขั้นดำ
เออ
บาทนี้เลขล่าง
รถเก๋งขั้นสีขาวจอดอยู่มันอีหยังล่ะหกแปดหก
แปด
แปดเก้าสองหก
นี่
มันก็ใกล้เคียงกันแต่ว่ามันแปดสองกว่า
เข้าทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
เออ
ทั้งบนทั้งล่าง
แปดเก้านี่หยังสองหกสองมันมันจอดเฮี้ยงกันบัดนี้มาจอดขั้นเดียวมันมันอยู่แต่รถขั้นนี้เป็นชั่วโมงเหรอที่พ่อนั่งแนมมันอยู่กระเจ้ากับเบิงอยู่ มันไปฉีกทะเบียนรถเรามันบอกหวยหรือเปล่ากระเจ้าก็ว่าอยู่
อืม
เป็นชั่วโมงแล้ว
บ้านนี้มันเตะเลยบัดนี้เตะเติมเลย
มันบ่จิกแล้วมันเตะเลยเห็นบ่ค่ะ
มันมันเตะมันจะห้องบอกห้องเดมันห้องว่างเด เอาเลยเดี๋ยว
เอาเลยอ๋อ
คนไหนยิงมันห้อง ออกออก
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาเตะอีก
วนมาอีกแล้วพี่น้อง
ปล่อยเรามาย่ำดูบาดนี้
กระตองหวดจังสี่พี่น้องพ่อขั้นดำเนาะ
ห้าห้าสองสี่นี่เลขสามตัวพี่น้อง
เอาเลย
เอาเลยเอาเลยว่าซั่น ค่ะนี่เป็นนกยูงเกิดเหตุการณ์ประหลาดวัดกุดแห่ค่ะ นกยูงมาสี่ทะเบียนรถแล้วคือบ่มาอีกแล้วก็
มาจังได้พุ่นน่ะ
ไปไล่แล้วนี่
พุ่นน่ะพระเอกยืนรัดอยู่
เด้มาเตะ
โอ้รถมันสิ
โอ้รถมันสีไล่ว่าซั่น
เอาตัวเลขพ่อ
ได้ละเจ้า
ทะเบียนยังฮะ
ทะเบียนห้าห้าสองสี่
ห้าห้าสองสี่
เดี๋ยวพี่น้องไปเฮาไปเบิ่งทะเบียนรถ
ห้าห้าสองสี่นกยูงให้โชค
เดี๋ยวเราไปดูทะเบียนรถ
ห้าห้าสองสี่ไปแล้วพี่น้องอาดมาเตะบอกคักคักๆเนาะไปละบัดนี้จนว่ารถเพิ่นสิได้เนาะไปไปเบิ่งทะเบียนรถ นกยูงมาบอกเต้งวดก้อนกระถือกเด้งวดนี้ก็สิถือกอีกว่าซั่นนกนกยูงอยู่วัดกุดแห่ไปส่องทะเบียนรถตอนนี้กำลังรุ่มเบิ่งทะเบียนรถกัน ว่าเต้เมื่อกี้น่ะเป็นคันใดอืม
เลขนกยูงเนาะแต่ว่าเลขตัวละสำนักสำนักก็ช่วยเห็นแล้วนะครับผู้ที่เขามา
โอ้ห้าห้าสองสี่สิกลับมาอีกว่าจากเนาะห้าห้าสองสี่ค่ะ มาคุ้มเตะรถเพิ่นเมื่อกี้นี่นกยูงค่ะมื้อนี้กาอยู่วัดกุดแห่เด้อจ้านกยูงวัดกุดแห่เตะทะเบียนรถห้าห้าสองสี่ค่ะ ซึ่งเลขตัวนี้งวดที่แล้วดังดังหรือสิกลับมาออกงวดนี้ก็เป็นไปได้เนาะแนวทางก็มีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะก็อยู่หนากุฏพระอาจารย์เพิ่นพอดีพอดีค่ะ เพิ่นอยากให้อาจารย์เห็นกับพระจักเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศวัดกุดแห่เนาะค่ะเนาะโอ้ทะเบียนงามอันเลขดังงวดที่แล้วซื้อว่าคักพี่น้องนี่ละนกยูงตัวนี้ละจังใดนกยูงจังมาเตะเนาะเออนกยูงก็ได้อยัดเตะผู้ขาเด้อบาดนี้พาเบิ่งนกยูงเอาจับเบิ่งใกล้ๆ ออกออกออกเพิ่นว่า ค่ะนกยูงเดินไปเตะทะเบียนรถนะคะ ตอนนี้เป็นที่ฮือฮางวดที่แล้วเตะก็ออกเพิ่นไปเตะทะเบียนคันใดบุแต่ว่ามันออกงวดที่แล้ว ออกออกออก ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ค่ะตอนนี้ก็กำลังสร้างเพิ่นจะสร้างถนนเด้อพี่น้อง สร้างถนน มาทางเขาวัดว่าซั่น เพิ่นจะเท ปูนคิวละ พันแปดว่าซั่นพี่น้อง ค่ะก็มีสายบุญรวมมา ได้หลายคิวอยู่แต่ก็ยังบ่ทันพอเนาะ ค่ะ รถคันนี้จอดอยู่ข้างกุฏพอดี เตะคักเตะแน่เนาะค่ะเนาะทะเบียนรถห้าห้าสองสี่ ค่ะผู้ใดชื่นชอบกับเขาไร่วันกะลองพิจารณาเบิง แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ บรรยากาศวัดกุดแห่วันนี้กะคึกคืนอยู่ มีสายบุญมาตลอดนะคะ เอฟ ซี จ๋ามาทำบุญร่วมกับปู่หรือว่าสิมาสนทนากับพระโต่งนะคะ วัดกุดแห่นะคะ งวดนี้ ตามต่อละกา จับสถานการณ์ต่างๆในวัดเนาะค่ะเนาะสิมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นหลาย งวดนี้ก็ได้ทะเบียนรถละค่ะ นกยูงมาเตะถ่ายเตะรถมาคุ้มเตะรถเตะแล้วก็ฮ้องออกออกเพิ่นว่า พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะห้าห้าสองสี่ค่ะท่านผู้ชม ห้าห้าสองสี่นะคะ ตัดเอาก็สิเป็นห้าห้าเป็นห้าสองเป็นสองสี่ ดังแล้วดังอีกเนาะค่ะสองสี่สี่สองของเฮาก็ได้ งวดนี้ก็ให้ปังปังมันมันๆอีกเด้อ งวดที่แล้วเพิ่นเตะขั้นไหนบูแอดบ่ได้ถ่ายคลิปงวดที่แล้วยินแต่คุณพ่อเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ งวดนี้ก็ให้โชคๆมันๆร่ำร่ำรวยๆ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องก็ จบคลิปไว้ก่อนจ้า มารอลุ้นวันที่ สามสิบเอ็ดนะคะสามสิบเอ็ดเพิ่นจะนั่งเอาสดๆ จานโต้งจะนั่งเอง นั่งฟังกันสดๆนะคะว่า แนวทางรัฐบาลไทยสิมาตัวใดนะคะ